เป็นสถานการณ์ที่โลกไม่เห็นมานานตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองมาครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่รุนแรงร้ายแรงที่สุด จุดแตกหักเลยเนี่ยนะคือความพยายามของยูเครนเองที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิกของ NATO
อืม
แล้ววันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมี intention ยังไงครับแต่พอเห็นว่าแต่ละคนเนี่ย demand อะไรก็เลยมองว่าอย่างนี้ครับทางออกเนี่ยเป็นไปได้ประมาณสักสาม สาม scenario ใหญ่ๆนะครับ
อืม
ตามติดเศรษฐกิจทั่วโลก กับดรพิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัย และ The Macro Talk
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เคนเนธ โดนัลด์ นีเวล นะครับ นักวิเคราะห์จากทีม เค เค พี Research นะครับ วันนี้อยู่กับ ดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นที่ ร้อนมากๆนะครับในตลาดการเงินแล้วก็ใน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 เรื่องของเอ่อในโลกนะครับ ก็คือเรื่องของเอ่อวิกฤตยูเครนนะครับ ว่ามันจะมีความเสี่ยงนะครับ แล้วผลกระทบยังไงต่อเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดการเงินนะครับ เดี๋ยวเอ่อจะถามดร.พิพัฒน์นะครับว่าช่วยเล่า background ให้ฟังได้ไหมครับว่าไอ้ที่วิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันมี ที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
ครับได้ครับก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่โลกเนี่ยไม่ไม่เห็นมานานนะครับว่าสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามเนี่ยต้องเรียกว่าตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองมาเนี่ยนะครับครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่รุนแรงร้ายแรงที่สุดนะครับที่มีการยกการยกทหารมาประชิดพรมแดนกันขู่กันว่าจะมีการบุกยึดกันเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งจริงๆถามว่าเรื่องมันมาจากไหนเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องย้อนกลับไปว่า จริงๆตั้งแต่สมัยที่โซเวียต สหภาพโซเวียตนะครับที่ที่หลังจาก ปี ยุค เก้าสิบ นะฮะที่หลังจากที่สหภาพโซเวียตแตกเนี่ยนะครับก็แตกมาเป็นประเทศเล็กๆหลายๆประเทศนะครับแล้วยูเครนเนี่ยก็คือเป็นอดีตซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของของสหภาพโซเวียตซึ่งแตกมาเป็นประเทศอิสระนะครับสมมติเป็นประเทศอิสระเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของการเมืองนะครับในบางช่วงบางตอนเนี่ยนะครับก็เป็นรัฐบาลที่อิงรัสเซียนะครับซึ่งรัสเซียเป็นพี่ใหญ่ของของสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับแล้วบางช่วงบางตอนเนี่ยประชาชนก็รู้สึกไม่พอใจนะครับแล้วก็มีการทำปฏิวัติประชาชนถ้าจำกันได้ปี สองพันสี่ มีสิ่งที่เรียกว่า Orange Revolution นะครับที่คนออกมาประท้วงกันมากมายนะครับแล้วปี สองพันสิบสี่ เนี่ยก็มีการประท้วงกันอีกรอบนึงนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปจำนวนมากเลยนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยออกมาประท้วงรัฐบาลที่เหมือนเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของทางรัสเซียซึ่งพูดง่ายคือประชาชนเริ่มไม่พอใจที่รัสเซียเนี่ยนะครับมามามีอิทธิพลในประเทศนะครับแล้วก็มีความพยายามที่หลังจากที่มีการเลือกตั้งใหม่ขึ้นมานะครับก็มีตั้งรัฐบาลที่ดูเหมือนว่าจะเอียงไปทางตะวันตกมากขึ้นนะครับแล้วก็จุดที่เป็นจุดที่ทำให้ต้องใช้ว่าแตกหักเลยเนี่ยนะครับก็คือความพยายามของยูเครนเองที่อยากจะสมัครเข้าเป็นสมาชิกของ NATO นะครับหรือว่าองค์กรสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือนะครับสมัยก่อนตอนยุคสงครามเย็นเนี่ยคำว่า
อืม
NATO เนี่ยจะได้ยินบ่อยมากเลยนะครับเพราะว่า NATO เนี่ยก็เป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่มีพันธสัญญาที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ
อืม
Article ห้า ของ NATO นะครับที่บอกว่าใช้คำว่า collective defense ก็คือถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยนะครับถูกประเทศอื่นรุกรานเสมือนหนึ่งว่าเนี่ยประเทศนั้นเนี่ยนะครับรุกรานทั้ง NATO เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจริงๆก็คือเป็นผลผลิตของยุคสงครามเย็นนะครับที่ต้องการเอาไว้คานอำนาจกับสหภาพโซเวียตนี่แหละ นะครับว่าถ้าโซเวียตบุกใครเนี่ยทุกคนจะรวมพลังกันแล้วจะไปสู้ นะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่า border เนี่ยของ NATO เนี่ยอยู่แถวแถวอะไรนะเยอรมนีตะวันออกเยอรมนีตะวันตกนะครับ แต่หลังจากที่โซเวียตเนี่ยแตกสลายเนี่ยนะครับแล้วก็ประเทศแตกมาเป็นประเทศยุบๆย่อยๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า องค์การ NATO เนี่ยนะครับรับเอาประเทศ member ประเทศใหม่ๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะครับแล้ว
อืม
รัสเซียเองเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยทางฝั่งยุโรปฝั่ง NATO ฝั่งตะวันตกเนี่ยกำลัง ขยายอิทธิพลมาประชิดพรมแดนของรัสเซีย นะครับซึ่งรัสเซียก็มองว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะยอมรับไม่ได้นะครับแล้วถ้าเราไปดูในแผนที่เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าประเทศที่อาจจะบอกว่าเคยเป็นค่ายที่เป็น
อืม
Axis ที่เอียงไปทางสหภาพโซเวียตหรือว่ารัสเซียในปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างประเทศในบอลติกนะครับลิทัวเนียรัสเวียเอสโตเนียเนี่ยนะครับได้เป็นสมาชิกของ NATO ไปแล้วนะครับหรือประเทศที่อยู่ในยุโรปตะวันออกเกือบจะทุกประเทศนะครับที่ที่ไม่ได้อยู่ใน เอียงมาทางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์ฮังการีอะไรพวกนี้นะครับก็มาเป็นสมาชิกของ NATO แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรัสเซียเองเนี่ยก็คงจะค่อนข้างกังวลเหมือนกันว่าถ้าเกิดตัวเองทำอะไรผิดเนี่ยนะครับกลายเป็นศัตรูเนี่ยหรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาอยู่ประชิดพรมแดน
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะเสียยูเครนไปอีกคนนึงเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นเป็นการเสียอำนาจไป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 ค่อนข้างมากนะครับงั้นก็ดูเหมือนว่าประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่รัสเซียเนี่ยยื่นคำขาดนะครับในการประชุมสุดยอดเมื่อเมื่อเดือนธันวาคมใช่ไหมครับยื่นออกมา สี่ห้า ข้อแต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือบอกว่า รัฐทางยุโรปเนี่ยให้คำมั่นได้ไหมนะครับว่าจะไม่ขยายอิทธิพล มาทางตะวันออกแล้วก็ชิดพรมแดนของของรัสเซียเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้มาถามเคนบ้างครับแล้วตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นไงบ้างครับเพราะฟังข่าวนี้ดูดราม่ามากเลยนะครับ
ดราดราดราม่าจริงครับเอ่อดรพิพัฒน์เพราะว่าถ้าไปดูเอ่อจำนวนเอ่อทหารนะครับที่รัสเซียเนี่ยไปวางไว้ตรงพรมแดนของยูเครนนะครับคือทางหน่วยข่าวกรองสหรัฐเนี่ยพูดถึงประมาณว่ารัสเซียเนี่ยมีกำลังทหารถึง สองแสน นาย
อืม
นะครับคือถ้าใครไม่รู้ว่ามัน สองแสน นายนี่เยอะไหมครับคือย้อนกลับไปตอนที่รัสเซียบุกไครเมียเนี่ยนะครับเขาบอกว่าใช้กำลังพลแค่ สิบสอง กองพันนะครับ
ครับ
ก็คือใช้แค่หมื่นคนเนี่ยก็บุกไครเมียแล้วนะครับแต่นี่คือยกมาเกือบ สองแสน รวมถึงกำลังพลที่อยู่ในใน separatist state นะครับที่อยู่ในพื้นที่แถวตะวันออกตอนใต้ของยูเครนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่ามีกองกำลังเยอะมากนะครับแล้วก็มีการขนยุทโธปกรณ์นะครับแล้วก็มีการซ้อมรบในเบลารุสนะครับก็พูดถึงว่ามี
ครับ
nuclear exercise ในเบลารุสที่ไม่ได้ทำมาสองปีแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กลับมาทำอีกรอบนึงเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าไอ้ความไอ้
อ่า
tension ตรงนี้เนี่ยมันก็สูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วแล้วทาง อย่างที่เราเห็นในในในดอนบาสนะครับซึ่งเป็น ภูมิภาคทางตะวันออกเฉียงใต้ครับที่มีความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลยูเครนนะครับก็รวมไปถึงกลุ่มที่เป็น pro รัสเซีย separatist ตรงนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีการยิงปืนครกใส่กัน
ครับ
นะครับแล้วก็เริ่มมีความเสียหายเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยหลายๆฝ่ายก็กลัวว่าการที่มันมีการยิงกันตรงนี้เนี่ยนะครับทางประเทศตะวันตกเองเนี่ยก็กลัวว่ารัสเซียเนี่ยจะใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นข้ออ้างในการที่จะเข้าไปบุกในในยูเครนนะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้
อืม
tension ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงสงครามทางข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นตลอดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นความขัดแย้งที่มันเพิ่มขึ้นตลอดนะครับทีนี้เนี่ยพอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยครับมันมี tension มีความขัดแย้งที่มันปะทุขึ้นมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเรามองว่าเอ่อ scenario นะครับหรือว่าเราคิดว่ามันเหตุการณ์เนี่ยมันสามารถเกิดออกแบบไหนได้บ้างครับดร.
ครับก็จริงๆต้องต้องบอกว่าถ้าถ้าเราถ้าเราดูเนี่ยมันเหมือนกับเขาเล่นโป๊กเกอร์กันอยู่นะ
พิพัฒน์ อืม
แล้ววันนี้คือก็ไม่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมี intention ยังไงนะครับแต่เราพอเห็นแล้วแหละว่าแต่ละคนเนี่ย
อืม
demand อะไรอยากได้อะไรนะครับผมก็เลยมองว่าอย่างนี้ครับมีความทางออกเนี่ยเป็นไปได้ประมาณสักสาม สาม scenario ใหญ่ๆนะครับ
อืม
scenario แรกเนี่ยนะครับก็คือหาวิธีปีนลงจากภูเขาเอาบันไดมาพาดนะครับแล้วก็ลดความรุนแรงลดการเผชิญหน้ากันลงไปนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเหมือนต้องใช้ว่า good case scenario นะครับว่าโอ้โหไม่รู้จะเกิดได้หรือไม่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดโอ้ยกทหารมา
อืม
สองแสน กว่าคนประชิดพรมแดนขนาดนี้อยู่ดีจะเดินกลับบ้านเป็นมือเปล่าเนี่ยคงเกิดขึ้นได้ลำบากใช่ไหมครับ
มันก็ไม่รู้จะกลับไปอธิบายยังไงนะครับคนสองแสนนาย
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องแสดงให้เห็นว่ารัสเซียเนี่ยได้อะไรแต่อย่างที่บอกคือรัสเซียสิ่งที่รัสเซียอยากได้มากๆเลยนะครับก็คือคำมั่นสัญญาจาก นาโต้ แล้วก็ยูเครนเนี่ยนะครับว่ายูเครนจะไม่สมัครไปเป็นสมาชิก นาโต้ นาโต้ จะไม่รับยูเครนมาเป็นประเทศสมาชิกนะครับซึ่งถ้านะครับการเจรจาทางการทูตเนี่ยสามารถที่จะยื่นข้อเสนอพวกนี้นะครับซึ่งรัสเซียเดี๋ยวบอกว่าโอ้แค่สัญญาอย่างเดียวไม่พอต้องอาจจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยก็ก็อาจจะเป็นอันหนึ่งยูเครนก็อาจจะไม่รู้ว่าเสียหน้าทางการเมืองหรือไม่การเมืองภายในประเทศจะเป็นยังไงนะครับรัฐบาลเนี้ยอาจจะต้องลงจากตำแหน่งหรือเปล่าก็ก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าประชาชนจำนวนมากเนี่ยนะครับก็ยังไม่เคยชอบรัสเซียเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมยังจะเรียกว่าเป็น good case scenario
อืม
นะครับก็คือสามารถลงได้โดยที่ไม่มีใครต้องสูญเสียชีวิตเพราะไม่งั้นเนี่ย
อืม
โหถ้าเกิดปล่อยให้ทหาร สองแสน คนบุกเข้ามาเนี่ยประเทศนี้ราบเป็นหน้ากลองแน่นะครับ
ครับ
จริงๆถ้าถ้าย้อนกลับไปไครเมีย สองพันสิบสี่ ใช่ไหมครับที่รัสเซียเนี่ย annex ไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเนี่ยใช่ไหมฮะมีคนเสียชีวิตแค่สามคนเอง
อืม
สองคนมาจากการประท้วง
ถือว่าน้อยมาก
นั้นปืนไม่ได้ยิง
อืม
สักนัดเลยนะครับในแง่ของการรบแต่รอบนี้ดูเหมือนว่าความรุนแรงมันเกิดขึ้นแน่ๆเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น scenario scenario ที่สองเนี่ยนะครับก็คือ ถ้าหาทางออกทางการทูตกันไม่ได้แล้วมีการบุกขึ้นมาจริงๆนะครับซึ่งซึ่งวันนี้ scenario นี้ผมว่าจะแตกไปได้อีกหลาย scenario เลยเพราะตอนนี้คนก็พยายามจะ imagine แล้วว่าปูตินเนี่ยจะใช้กลยุทธ์ทางสงครามยังไงนะครับจะใช้คำว่าบุกเข้าไปทีเดียวลุยเข้าไปถึงเคียฟเลยแล้วยึดทั้งประเทศซึ่ง ถ้าดูทหาร สองแสน คนเนี่ยก็คงจะบุกเข้าไปได้เหมือนกันนะครับงั้น scenario ที่สองเนี่ยก็คือมองว่าสามารถที่จะบุกยึดได้ได้ค่อนข้างเร็ว
อืม
แล้วก็มี resistance ค่อนข้างน้อย แล้วกลับไปเหมือนกันนะครับว่าตอนไครเมีย สองพันสิบสี่ เนี่ยนะครับรัสเซียยึดไครเมียไปได้เนี่ยแล้วสิ่งที่เขาทำก็คือตั้งรัฐบาลขึ้นมาเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดใช่ไหมครับแล้วก็ทำ referendum ทันที
อืม
นะครับประชาชนส่วนใหญ่บอกด้วยว่าอยากไปอยู่รัสเซีย <laughs> ไม่รู้แฟร์ไม่แฟร์แต่ว่ามันก็จบอย่างเงียบสงบนะครับแล้วก็ทางสหรัฐทางยุโรปเนี่ยก็มี sanction นะครับ sanction เนี่ยลากยาวมาจนถึงเมื่อปีที่แล้วก็ยังมี sanction อยู่แต่คนแทบจะลืมไปแล้วว่าไม่มีต้นทุนอะไรที่จ่ายเลย
อืม อืม
นะครับดังนั้นก็อันนั้นก็คือ scenario ที่สองก็คือมีการเข้าไปรบบุกเข้าไปจริงๆ ก็อาจจะมีการต่อสู้การ resistance กัน แต่ว่าหวังว่าก็ก็จะจบได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ฝั่งที่จะโดนก็คือจะมี economic sanction แล้วก็รัสเซียอาจจะตอบสนองโดยการไม่รู้ปิดแก๊สหรืออะไร เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของ implication นะครับ scenario ที่สามเนี่ยก็คือ scenario ต้องบอกว่าเป็น scenario ที่เลวร้ายเลยนะครับก็คือว่าการบุกเข้าไปเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะจบได้อย่างรวดเร็วนะครับสมมุติว่าถ้าทางฝั่งนาโต้ทางฝั่งสหรัฐฝั่งยุโรปเนี่ยมีการ
อืม
supply อาวุธสั่งอะไรต่างๆนะครับหรือว่ามีการเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับกลายเป็นความขัดแย้งทางการทหารที่ใช้เวลาเวลานาวนานขึ้นนะครับแล้วก็conflict อาจจะลากยาวออกไปก็ได้นะครับซึ่งอันนั้นก็อาจจะกลายเป็นคล้ายๆกลายเป็นกลับไป scenario ของของ Cold War
อืม
นะครับในช่วง เก้าสิบ แปดสิบ ในช่วงนั้นหรือเปล่า ซึ่งอันนั้นก็อาจจะทำให้ยุโรปทั้งยุโรปเนี่ยอาจจะมีปัญหาความเสี่ยงต่อเนื่องใช่ไหมครับเพราะถ้าเราดูจริงยูเครนค่อนข้างเล็กมากนะสำหรับ
อืม
ยุโรปนะครับในแง่ของในแง่ของเศรษฐกิจนะครับทีนี้ทางถามถามเคนกลับไปมั่งว่าเนี่ย มีเงื่อนไขอะไรที่ที่ตอนนี้เราเราพิจารณาบ้างครับหรือคำถามอะไรที่เราต้องต้องดูว่า scenario ที่ผมไล่มาเนี่ยอันไหนมันจะเกิดอันไหนจะทำให้เกิดความเสียหายยังไงบ้างครับ
คือว่าผมว่าเอ่อคิดว่าเงื่อนไขที่รัสเซียเนี่ยนะครับจะใช้เป็นตัววัดว่าจะตัดสินใจยังไงต่อไปแล้วมันจะออกมามาเป็นหนึ่งใน
อ่า
scenario ไหนที่พี่นักเอ่อที่พี่นักเกริ่นมาเนี่ยก็คือ อันแรกเนี่ยก็คือว่าก็คือคำถามที่ว่าเอ่อถ้าบุกแล้วเนี่ยยูเครนเนี่ยจะยอมง่ายๆหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าเอ่อถ้าถ้าไปดูเนี่ยกองกำลัง สองแสนนายเนี่ยนะครับบุกเข้าไปในไปในยูเครนเนี่ยมันก็คงเอ่อมีมีเป็นไปได้ยากที่ยูเครนเนี่ยจะสามารถ
ครับ
สู้สู้รบกับรัสเซียได้แบบสูสีนะครับแต่ว่าเออคือถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วเป็นความเสี่ยงเสี่ยงที่ทางรัสเซียกลัวเนี่ยก็คือว่าพอบุกเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันมีกองกำลังต่อต้านนะครับแล้วกองกำลังต่อต้านพวกนี้ได้
อืม
supply จากเอ่อได้ได้ supply อาวุธจากประเทศฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเข้ามานะครับแล้วทำให้สงครามในยูเครนเนี่ยมันยะมันมันมันยืดเยื้อมันลากยาวตรงนี้นะครับซึ่งมันก็จะทำการที่ การต่อสู้ระหว่างกองทัพรัสเซียกับกับพวก guerrilla ใช่ไหมสงครามกองโจรกับกลุ่ม resistance ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้มันลากยาวแล้วทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ทั้งในแง่ของพลเรือนทั้งกองกำลังแล้วก็กองทัพทหารเพราะฉะนั้นเนี่ยคือรัสเซียเนี่ยคงไม่อยากที่จะเข้าไปสู้ลากยาวนะและคงอยากเข้าไปปุ๊บให้จบแล้วก็อย่างที่ดร.พิพัฒน์บอกไปก็คือว่ามีการเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็เพื่อให้ไม่เข้านาโต้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้ายูเครนคิดว่าน่าจะยอมง่ายๆไม่อยากสู้รบเนี่ยก็ยิ่งมีความเป็นไปได้สูงที่รัสเซียจะบุกเข้าไป
อ่าฮะ กองกองโจร ครับ
นะครับเงื่อนไขที่สองเนี่ยก็คือว่า ยุโรปหรือว่าเนโตเนี่ยจะทำอะไรนะครับถ้า
อืม
รัสเซียบุกเข้าไปแน่นอนนะครับว่าถ้าเนโตเนี่ยส่งกองกำลังทหารเข้าไปหลังจากที่รัสเซียบุกเนี่ยคือมันคงมีสงครามที่ยืดเยื้อลากยาวแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายต่อทั้งสองฝั่งเนี่ยแน่นอนรัสเซียเนี่ยไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่รัสเซียจะเข้าไปเนี่ยคือเขาต้องคิดมาแล้วหรือว่า
ครับ
bet แล้วครับว่า ทางยุโรปหรือฝั่งสหรัฐเนี่ยจะไม่ส่งกองกำลังเข้าไปซึ่งซึ่งเป็นมีความเป็นไปได้สูงนะครับหลังจากเหตุการณ์ที่อัฟกานิสถานใช่ไหมครับเราเห็นว่าการใส่กองกำลังเข้าไปในอัฟกานิสถานเนี่ยมันทำให้สงครามลากยาวแล้วในแง่ของการเมืองในสหรัฐหรือ
ครับ อืม
ยุโรปเนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนการส่งกองกำลังเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยุโรปและ สหรัฐเนี่ยน่าจะทำมากกว่าคือการทำ economic sanction นะครับคือคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนะครับที่เขาขู่มาตลอดเนี่ยก็คือเรื่องของการที่จะถอนรัสเซียออกจากระบบการการจ่ายชำระเงินใช่ไหมครับ SWIFT ระบบ SWIFT นะครับมีการ มีมีการ freeze asset นะครับของรัสเซียแบงค์นะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งมีการ restrict ไอตัวการ export ส่งออกสินค้าที่เป็นเทคโนโลยีเหล่านี้ให้กับรัสเซียอันนี้ก็เป็น sanction sanction ที่เขา list ออกมาครับว่าขู่ว่าถ้ารัสเซียบุกเนี่ยนี่คือสิ่งที่ประเทศตะวันตกจะทำนะครับแต่ว่าคำขู่เนี่ยมันกล้าทำจริงหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าคืออย่าลืมนะครับว่ารัสเซียเนี่ยเป็นคน supply แก๊สอันหลักให้กับยุโรปนะครับคือถ้าไปดูข้อมูลเนี่ยบอกว่ายุโรปนำเข้าน้ำมันดิบเนี่ยนะครับ
ครับ
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันดิบที่นำเข้ามาทั้งหมดเนี่ยมาจากรัสเซีย
อืม
นะครับแล้วถ้าไปดูผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมเนี่ยนั่นคือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนำเข้ามาจากรัสเซีย
พวกแก๊สธรรมชาตินะ
บวกพวกแก๊สธรรมชาติด้วยนะครับและ
ครับ
เราเราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าแก๊ส pipeline ต่างๆที่เพิ่งสร้างเสร็จด้วยนะครับ Nord Stream สองเนี่ย
ครับ
ก็เชื่อมจากรัสเซียไปที่เยอรมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถามว่าถ้ายุโรป sanction รัสเซียรัสเซียบอกว่าเออเราไม่ส่งแก๊สให้คุณแล้วเนี่ยแน่นอนว่ายุโรปเนี่ยเจ็บหนักแน่นอนจากราคาพลังงานที่สูงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่ายุโรปเนี่ยจะกล้า
อืมครับ
sanction รัสเซียจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมันทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับในแง่ที่ว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะคิดว่ายุโรปเนี่ยไม่กล้าทำอะไร
ไม่กล้าอืมครับ
นะครับก็เลยเป็นทำก็เลยทำให้โอกาสที่รัสเซียเนี่ยจะบุกเข้าไปเนี่ยมันมีมากมันมีสูงขึ้นนะครับและเงื่อนไขสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าถามว่าถ้าทำ sanction ขึ้นมาจริงๆแล้วรัสเซียกลัวไหม นะครับแล้วคือถ้าไปดูถ้าไปดูผลกระทบจาก sanction ที่เราคิดว่าจะเกิดเนี่ยก็คือว่ามันก็คงทำให้สินทรัพย์เสี่ยงในรัสเซียเนี่ยก็คงก็ก็คงมีมูลค่าที่ลดลงนะครับรวมไปถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันมีสูงแน่นอนนะครับผลกระทบในแง่ลบต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันมีแน่ๆ นะครับแต่ว่าถ้าไปเทียบกับตอน สองพันสิบสี่ เนี่ยนะครับเราเห็นว่า เศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยมันมีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นนะครับทั้งในแง่ของ เอฟ เอ็กซ์ Reserve นะครับคือ Reserve ค่าเงินเนี่ยก็สูงกว่าตอนที่ สองพันสิบสี่ นะครับแล้วก็หนี้ต่างประเทศเนี่ยนะครับก็น้อยกว่าตอนที่บุกไครเมียในปี สองพันสิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าภูมิคุ้มกันของเศรษฐกิจรัสเซียเนี่ยมันมีสูงขึ้นนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยด้วยความที่รัสเซียเนี่ยเป็นคนที่ส่งออกพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งถ้าสมมติว่า tension สูงขึ้นแล้วทำให้ราคาพลังงานมันสูงขึ้นมาเนี่ยรัสเซียก็อาจจะยิ่งได้ประโยชน์ด้วยซ้ำในแง่ที่ว่าส่งออกมันก็ยังพอจะสนับสนุนส่งออกของตัวเองได้อยู่เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ภูมิคุ้มกันของรัสเซียตอนนี้เนี่ยมันมีสูงกว่ารอบที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะทำให้ความกลัวของ economic sanction เนี่ยมันในรอบนี้เนี่ยอาจจะลดน้อยลงนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า คือรัสเซียเนี่ยอาจจะคิดผิดก็ได้หรือว่าอาจจะ ประเทศตะวันตกเนี่ยก็อาจจะกล้าที่จะ sanction จริงๆก็เป็นได้
อืมครับ
นะครับทีนี้เรามาถึงผลกระทบต่อตลาดการเงินและเศรษฐกิจบ้างครับ พี่นาก็คือว่าถ้าสมมุติว่าสถานการณ์เนี่ยมันมันมัน escalate นะครับมันผลกระทบจะเป็นยังไงครับหรือว่าถ้า มันมีวิธีมันมีทางออกทางการทูตที่สามารถทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายลงเนี่ยผลกระทบมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าถ้าวัดดูตัวต่อตัวนะครับอันนี้เมื่อกี้อย่างที่เคนว่า จี ดี พี ของของรัสเซียประเทศเดียวเนี่ยจริงๆตอนนี้กลายเป็นว่าเหลือน้อยกว่า จี ดี พี ของอิตาลีด้วยซ้ำนะไม่ต้องพูดถึงยุโรปทั้งนั้นนะแค่ประเทศเดียวเพราะฉะนั้นจริงๆมันกลายเป็นคนกำลังเล่นโป๊กเกอร์กันอยู่ใช่ไหมครับว่าถ้าบุกกันจริงๆเนี่ยผมว่ารัสเซียคงไม่ไหวแน่ใช่ไหมแต่คำถามคือถ้าบุกเข้าไปแล้วเนี่ยคำถามที่เกิดขึ้นคือยุโรปกล้าทำอะไรหนักขนาดไหนรู้ว่ารัสเซียเนี่ยกำลังกุมกล่องดวงใจ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมฮะก็คือพลังงานทั้งหลายเนี่ยนะครับเอาไว้ในมืออยู่ใช่ไหมครับแล้วยุโรปวันนี้ถ้าดูฟังดูท่าทีเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าก็ไม่ค่อยกล้าทำอะไรมากเพราะกังวลเหมือนกันว่าจะถูกผลกระทบในเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อในในประเทศตัวเองใช่ไหมครับเพราะอย่างที่ว่าคือถ้ามีปัญหามีความตึงเครียดมีการเพิ่มความขัดแย้งกันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเกิดรัสเซียปิดท่อไปเนี่ยคนยุโรปหาแก๊สไม่ได้เนี่ยกระทบทั้ง จี ดี พี และกระทบทั้งเงินเฟ้อแน่ๆนะครับก็จะลามมากระทบต่อทั้งราคานะครับราคาพลังงานนะครับแล้วก็ในแง่ของสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแน่นอนว่าถ้าเราไปดูย้อนหลังเนี่ยนะครับตลาดหุ้นเนี่ยนะครับไม่ค่อยชอบหรอกครับเวลาเจอสถานการณ์ ความขัดแย้งในแง่ของความเสี่ยง geopolitics นะครับแต่ว่านะครับถ้าเราย้อนดูข้อมูลจริงๆเนี่ยนะครับเราพบว่า ถ้าการขัดแย้งในแง่ของ geopolitics เนี่ยนะครับมันไม่ได้ลากยาวกลายเป็นสงครามยาวๆนะครับอย่างตลาดเนี่ยลงไม่นานนะครับอาจจะเป็นหน่วยเป็นเดือนหรืออาจเป็นอาทิตย์นะครับเพราะถ้าเราย้อนหลังกลับไปดูเนี่ยนะครับสถานการณ์ที่ทำให้ตลาดหุ้นลงเยอะๆจริงๆเนี่ยนะครับมันคือสงครามอย่างเช่นอิรักบุกคูเวตนะครับแล้วลากยาวเลยเป็นเป็นเวลานานหรือว่า
อืม อืม
ไนน์ อีเลฟเว่น นะครับที่ที่กลายเป็นนำไปสู่ความเสี่ยงต่างๆอะไรเต็มไปหมดเลยแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
drawdown เล็กไม่ไม่มีเยอะมากเพราะฉะนั้นตั้งคำถามก็คือว่าผลกระทบต่อตลาดหุ้นเยอะแค่ไหนเนี่ยนะครับก็ต้องขึ้นอยู่ว่าสถานการณ์นี้มันมันจะลากยาวและรุนแรงกลายเป็นสงครามใหญ่หรือเปล่านะครับหรือว่าอย่างที่ว่าคือถ้าเป็น scenario ที่หนึ่งนะครับก็คือมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งหมอบนะครับมันก็จะ remove ไอ้ความเสี่ยงตรงนี้หายไปนะตลาดก็อาจจะกลับมาดีก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดบุกแล้วบุกเร็ว นะครับตรงนี้อาจจะเห็น volatility ความผันผวนในระยะสั้น แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือราคาน้ำมันราคาแก๊สเนี่ยพุ่งสูงขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการ hedge ที่ดีเนี่ยนะครับก็อาจจะต้อง hedge ทั้งความเสี่ยงในแง่ของการลงทุนนะครับว่ามันแต่แต่สุดท้ายนะครับผมคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงในแง่ของ geopolitics ใช่ไหมครับคาดเดาไม่ได้หรอกนะครับเพราะเรานั่งคุยกันเนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้จริงๆว่าปูตินคิดอะไรนะครับไบเดนคิดอะไร หรือว่ายุโรปจริงๆคิดอะไร scenario ออกออกท่าไหนแต่เรารู้ว่านะครับมันมีความเสี่ยงตรงนี้อยู่นะครับแล้วถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความผันผวนต่อตลาดได้งั้นก็อาจจะต้อง hedge หรือว่าประกันความเสี่ยงนะครับอาจจะต้องเอา risk ออกบางส่วน หรือว่าหาวิธีที่จะไปประกันความเสี่ยงพวกนั้นนะครับวิธีอย่างเช่น พวกไปหาสินทรัพย์ที่ได้รับประโยชน์นะครับเวลาที่มันมีความความผันผวนในตลาดเกิดขึ้นนะครับหรือว่าสินทรัพย์ที่อาจจะได้ประโยชน์จากพวกเงินเฟ้อหรือตัวพลังงานที่ที่อาจจะปรับสูงขึ้นได้
ครับแล้วแบบนี้ผลกระทบต่อเมืองไทยเนี่ยนะครับมันจะเป็นในรูปแบบไหนบ้างครับ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าผลกระทบทางตรงอาจจะมีไม่เยอะมากเพราะเมืองไทยก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเขาแต่ว่าผลกระทบทางอ้อมเนี่ยมีแน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความผันผวนของตลาดการลงทุนอย่างที่เราพูดถึง capital flow ที่เวลาเจออย่างเงี้ยก็มีสิ่งที่เรียกว่า risk off ใช่ไหมครับก็จะหนีไปหาสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น หรือว่าความเสี่ยงที่จะเกิดเงินเฟ้อสูงขึ้นจาก เรื่องของราคาน้ำมันแล้วก็ราคาแก๊สธรรมชาติ
อืม
ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ที่เรากำลังเจอกันอยู่แล้วนะครับ นั่นก็เป็นประเด็นนะครับ hot issue นะครับเรื่องของ วิกฤตรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งดูเหมือนว่าห่างไกลจากของเรานะครับแต่ว่าก็มีความเสี่ยงที่อาจจะมาส่งผลกระทบต่อทั้งตลาดการลงทุนโลกนะครับตลาดการเงินนะครับรวมไปถึงความเสี่ยงที่จะเกิดเงินเฟ้อที่อาจจะกระทบกลับมาถึงได้มามาถึงเมืองไทยได้เหมือนกันนะครับนั่นก็เป็น The Macro Talk ของเราในวันนี้นะครับผมพิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัยนะครับกับ Kenneth Novel นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกับ The Macro Talk ของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ